คนในวังสมัยราชวงศ์ชิงเขาเข้าห้องน้ำกันยังไงนะครับ วันนี้ผมขอยกตัวอย่างของซูสีไทเฮาเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าเขามีการเข้าห้องน้ำที่หรูมากนะครับ เริ่มจากอุปกรณ์ที่เขาเข้าห้องน้ำนะครับ ก็คือทำจากไม้ซันดาวูดนะครับ ตกแต่งด้วยเพชรพลอยต่างๆนะครับ สวยงามมาก แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ กระดาษที่เขาเข้าห้องน้ำคือสมัยก่อนใช่ไหมครับ กระดาษเป็นสิ่งที่แพงมาก ถ้าคนธรรมดาเขาก็จะไม่ใช้นะครับ แต่ว่าซูสีไทเฮาเขาก็จะใช้กระดาษในการชำระนะครับ นอกจากนั้นนะครับ กระดาษธรรมดาไม่พอ เขาต้องให้คนตัดกระดาษให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใช้เตารีดรีดให้มันเรียบนะครับ ก่อนที่จะใช้ นอกจากนั้นความหนาของกระดาษต้องพอดี ไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินไปนะครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ซูสีไทเฮาเขาชอบใช้กระดาษเปียก แต่ว่าเวลาถ้าเราจมน้ำหมดใช่ไหมครับ มันจะทำให้กระดาษมันพังหมด ดังนั้นเนี่ยซูสีไทเฮาเขาก็จะให้นางในนะครับ อมน้ำอุ่นไว้อยู่ข้างๆ พอจะใช้กระดาษนะครับ ก็คือพ่นน้ำลงบนกระดาษนะครับ แล้วก็ค่อยเช็ดนะครับ ซึ่งการกระทำอย่างนี้มันทำค่อนข้างยาก มันก็จะล้มเหลวผิดพลาดหลายๆ ครั้งใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะมีนางในหลายๆ คนนะครับ ก็จะโดนลงโทษ เพราะเหตุที่ปฏิบัติเขาไม่ดีนะครับ อันนี้ก็คือการเข้าห้องน้ำของซูสีไทเฮานะครับ อยากรู้อะไรอีก คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ